สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไทยสะใภ้เยอรมันนะคะ คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะพาทุกคนนะคะ มาเก็บแบล็คเบอร์รี่ข้างทางค่ะ ที่บ้านเพื่อนเปิ้ลนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุ่งหญ้าป่าอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ plan มานะคะ เป็นนี่ค่ะ ป่าแบล็คเบอร์รี่ ปีที่แล้วก็เก็บค่ะ ปีนี้ก็มาอีกนะคะ เดี๋ยวทุกคนมาดูกันนะคะ หน้าตาแบล็คเบอร์รี่ข้างทางค่ะ แบล็คเบอร์รี่ป่านะคะ เยอะมากค่ะ นู่นค่ะ เป็นดงเข้าไปเลยค่ะ <laughs> จะเก็บยังไงหมดนะคะ ที่เพื่อนเปิ้ลบอกนะคะ บอกว่าให้เอาถุงมาใส่เลย ใส่กล่องใส่ขวดใส่อะไรก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราเก็บแล้วเราจะมาชิมให้ดูก่อนนะคะ อันดับแรกนะคะ ว่ากินได้จริงหรือเปล่านะคะ เปรี้ยวค่ะ ดูตาด้วย เปรี้ยวแต่อร่อยค่ะ หลังๆเริ่มหวาน เปรี้ยวหวาน อร่อยมาก ถ้าเอาไปกินกับ <laughs> ตาเปรี้ยว ถ้าเอาไปกินกับน้ำพริก พริกป่นนะคะ ใส่น้ำตาลน้ำปลาอะไรเงี้ย คงจะอร่อยมากเลยค่ะ แต่กินเล่นๆนี้ก็อร่อยนะคะ มีประโยชน์ด้วยค่ะ นี่ค่ะ คนอื่นเขานั่งอยู่ในงานวันเกิดกันนะคะ เปิ้ลขอตัวมาทำคลิปแป๊บหนึ่ง เพราะถ้าเกิดว่าเราเก็บช้ากว่านี้นะคะ มันก็จะเหี่ยวแล้วก็แก่แล้วนะคะ หมดพอดี เพราะว่าไม่รู้ว่าจะมาบ้านเพื่อนอีกเมื่อไหร่นะคะ นี่ดูอะทุกคน โอ้ย เก็บแล้วก็กินเลยค่ะ <laughs> หงเข้าเปล่า อร่อยค่ะ เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ ตาไม่หยีแล้ว แบล็คเบอร์รี่ฟรีๆค่ะ ดูกินนะ ไม่หยุดเลย เวลาเข้าไปในงานวันเกิดจะไม่ต้องกินอะไรเยอะนะคะ กินผลไม้ไว้เยอะๆ เสร็จแล้วก็ก้มมาเก็บต่อนะ พยายามเก็บลึกๆหน่อยนะคะ จะได้ไม่มีใครมาฉี่รถ <laughs> เสียงสามีเพิ่ง ทุกคนเปิ้ลจะให้ดู ดูก้อนมันสิคะ ป๊อด นู่นค่ะ ป่ามันค่ะ ดงของมันหมดเลยค่ะ มีทั้งสุกแล้ว แล้วก็ที่กำลังจะเกิดเห็นไหมคะเนี่ย เพียบเลยค่ะ กินไม่อั้น เก็บถ้าเก็บจริงๆนี่น่าจะได้หลายกิโลเลยค่ะ ที่บ้านเราก็ขายแพงด้วยเนาะที่เมืองไทยอ่ะ ดูที่นี่นะคะ ก็เหมือนแบบว่ากินพวกตะขบพวกเล็บเหยี่ยวพวกอะไรเงี้ย หวานอร่อยมากเลยอะ ไม่สนใจใครแล้ว อร่อย ไม่ได้เคี้ยวเลย นุ่มค่ะ เริ่มหวานแล้ว แบบสูงๆก็มีเนี่ย โอ้ยเหลือใจ โคตรโพค่ะ เยอะมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ไม่ได้มีแบบเล่นๆนะมีแบบห้อยย้อยแบบโอ้ตาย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  โอ้ โอ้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  ทุกคนคะ คือมันดีมากเลยค่ะ กินอีก บรรยากาศข้างหลังเปิ้ลก็ สวยงามเห็นไหมคะ โอ้ยมองไปมุมนั้น เปิ้ลพาเข้าไปดู นี่ค่ะ นี่มันอะไร นี่มันอะไร อู้ย อู้ย อู้ มัน ยิ่งกว่าดงอะไรค่ะ อู้ โอ้ my god โอ้ my god เยอะมากเลยค่ะ เก็บยังไงจะหมดค่ะทุกคน โอ้ย ถูกคิงเป็นมากเลยอ่ะ เดี๋ยวนั่งลงกินนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะเล่าอะไรให้ฟังเมื่อกี้นะคะ ไปเข้าไปในห้างนะคะ แล้วก็ไปซื้อของขวัญให้เพื่อนแล้วก็พาเคทไปกินไอติมนะคะ แล้วเปิ้ลก็ซื้อดอกไม้อยู่นะคะ ดอกไม้ให้เพื่อนนะคะ สามีเปิ้ลก็พาเคทขึ้นไปข้างบนไปเข้าห้องน้ำนะคะ ขึ้นไปชั้น2เข้าห้องน้ำ แล้วก็เคทเขาอยากจะเข้าห้องน้ำเขาปวดท้องหนักนะคะ เปิ้ลก็ยืนรอตั้งนานทำไมยังไม่ลงมากันสักที เปิ้ลก็เลยตามขึ้นไปดู สามีเปิ้ลบอกว่าอ๋อเคทบอกว่าขอเวลานานหน่อย ให้เปิ้ลเข้าไปดูในห้องน้ำสามีเปิ้ลยืนรออยู่หน้าห้องน้ำนะ แต่ว่าตอนแรกสามีเปิ้ลก็เข้าห้องน้ำเหมือนกันค่ะนั่นแหละ ก็เข้าของผู้ชายเคทเข้าของผู้หญิง แล้วทีเนี้ย พอเปิ้ลเข้าไปดูในห้องน้ำ ไม่เจอเคทค่ะทุกคน แล้วก็ข้างนอกไม่เจอเคทเลย แล้วห้างนี้กว้างมาก เปิ้ลกับสามีก็วิ่งลงเลยค่ะ ตามหาเคทนะคะ ตามหาสรุปว่า ดีที่เคท ไม่ได้ไปไกล เขาไปตรงที่สามีเปิ้ลเขาซื้อเป็นที่ตัดเล็บกับผู้ชายคนขายเล็บคนขายที่ตัดเล็บนะคะ เคทไปยืนรอเปิ้ลอยู่ตรงนั้นค่ะถ้าไม่งั้นก็คงหาไม่เจอไม่รู้จะไปทางไหนวิ่งกันแบบอู้จะไปหาลูกที่ไหนก็คือหาอีกแล้วเปิ้ลก็เลยบอกเคทว่าเวลาแบบว่าอย่างเงี้ยให้ยืนอยู่ที่เดิมไม่ต้องเดินไปไหน เด็กเขาจะชอบวิ่งไปมาใช่ไหมคะวิ่งหาวิ่งลนอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าหลงแต่ดีที่เขาจำได้ว่าป๊าป๊าซื้อกรรไกรตัดเล็บตรงร้านนี้ เขาก็เลยไปหาผู้ชายที่ขายกรรไกรตัดเล็บแล้วถามหาว่าเห็นป๊าป๊าไหม โชคดีที่ยังมีความเฉลียวฉลาดอยู่บ้างนะคะ เปิ้ลกับสามีเดินไปก็เลยไปเจอเขาที่ร้านนี้พอดีที่เราเคยซื้อกรรไกรตัดเล็บนะคะ โอ้ยใจเปิ้ลนะคะหายไปอยู่ตะตุ่มเลยแล้ววันเกิดลูกเนาะแล้วลูกหายอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่เรื่องสนุกเลยค่ะ สามีเปิ้ลนั่นแหละ ตกใจกว่าเปิ้ลอีก เพราะว่าเขาเป็นคนพาเคสไปใช่ไหมคะ เปิ้ลก็มัวจะจ่ายเงินซื้อดอกไม้อยู่ ว่าแล้วก็ไปเก็บอีกสักนิดนึง <laughs> เข้าป่า ขอพวงนี้เถอะ แม่จ๋า ดูพวงนี้สิคะอุ้ย โอ้ สงสัยจะอิ่ม พวกในงานวันเกิดก็มองนะว่าเปิ้ลไปไหน เขาก็มากันหลายคนนะคะ <laughs> เขาก็มองว่าเอ๊ะยายคนนี้วิ่งไปไหนถือกล้องวิ่งมา โอเคค่ะ อาจจะเก็บไป ให้สามีเปิ้ลดูสักนิดนึง ว่าเดินไปไหนมาอะไรเงี้ย <laughs> อุ้ยเก็บไม่หมดหรอกค่ะทุกคนอยากให้ทุกคนมาช่วยกันเก็บจริงๆเลยนะคะแบบดีมากเลยค่ะ เนาะของมีประโยชน์ด้วยนะคะแบล็คเบอร์รี่นะคะ ของดีมีประโยชน์ค่ะนู่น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 ค่ะแอบดูในงานอยู่ตรงนั้นเองค่ะ บ้านเพื่อนเปิ้ลอยู่ตรงนั้นเองค่ะเป็นบ้านเช่านะคะเขาเช่ากันคนละชั้นนะคะแม่ลูกนะคะ แม่ก็เป็นเพื่อนสามีเปิ้ลลูกสาวเขาก็เป็นเพื่อนสามีเปิ้ลนะคะ นี่ ขอกินอีกสักกำนี้ก่อนนะ เปิ้ลให้ไปดูดอกไม้ตรงนี้ด้วยค่ะ ดอกไม้สีม่วงนี้ก็ตัดกับ ทุ่งหญ้าทุ่งนาสีเขียวนี่นะคะเนี่ย ดอกสีม่วงๆค่ะ เต็มเลยค่ะทุกคนกลับมากินต่อ บรรยากาศดีมากค่ะเด็กๆก็เล่นกันนะคะ มีใครเห็นเปิ้ลหรือเปล่า บางลูกก็เปรี้ยวเปรี้ยว บางลูกก็หวานนุ่ม กินจนตายีหมดแล้ว อร่อยมากเลยค่ะ รู้สึกมีประโยชน์ ทำงานเพิ่งได้หยุดวันนี้ค่ะ วันอาทิตย์แล้วก็วันนี้ได้หยุด พอได้หยุดนะคะ เมื่อเช้าเปิ้ลก็ส่งเคสไปโรงเรียนเสร็จปุ๊บทำความสะอาดห้องค่ะทำความสะอาดบ้านนะคะทำความสะอาดบ้านเสร็จหมอนัดบ่ายโมงนะคะ นัดเปิ้ลนัดสามีเปิ้ลนัดเคส3คนเลยนะคะ ก็ไปทำฟันกัน2ชั่วโมง เสร็จแล้วก็ไปซื้อของเล่นให้เคส แล้วก็ไปพาเคสไปกินนู่นนั่นนี่ เนี่ยค่ะ ทั้งวัน พรุ่งนี้เปิ้ลทำงานอีก1วัน แล้วก็หยุดยาวเดือนครึ่งเลยค่ะ แล้วก็เตรียมเที่ยวค่ะ พอแล้วค่ะทำงานหนักแล้วทุกคนเปรี้ยวไปกับบ้างนะบางลูกก็เปรี้ยวเปรี้ยวลูกแบบดูมือแดงแล้วค่ะ โอเคค่ะ คลิปเก็บรัสแบล็คเบอร์รี่นี่ก็ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลต้องเข้าไปในงานแล้วค่ะ ออกมานานแล้วนะคะ มาเก็บได้10กว่านาทีแล้ว <laughs> คลิปนี้ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายกับบรรยากาศสวยๆแบบนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ